ช่วงจั่งซี้เขาก็สิเข้าอยู่ล่ะซุม407เพราะว่าเขาไปเข้า รอคิวเท
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมทายกันนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ เบิ่งซีรีส์700มาถ่ายเองครับมื้อนี้ โอ้ยพันยังไม่ทำ
ขอนแก่น
ขอนแก่น3นะครับ ช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรขอนำท่านผู้ชม เข้าสู่บรรยากาศ งานไร่งานนา ไอ้เบื้องพี่น้องมื้อนี้เป็น อยู่กับ ไร่สีปะโคครับ ไร่สีปะโคซีรีส์700นะครับ ซีรีส์700ของกลุ่มว่าปีกลการ ซีรีส์700เนี่ยตัวนี้ มัน410แรงมาถามเจ้าของเพิ่นของเสียนะครับร้านสีปะโค เคยลงสู่จอแล้วล่ะครับ เป็นพระเอกเป็นดาราประจำช่องเรา ของแม่เหมียวนะครับของเฒ่าแก่ถ้ำครับเฒ่าแก่เหมียวเพิ่นมีร้านนะครับ ไปขายอ้อยกับเพิ่นได้พี่น้องอยู่แถวผู้ใดอยู่บ้านน้ำให้ตำบลแสงสว่าง จังหวัดอุดร งามครับเป็นรถ ของ ให้สีปะโคเพิ่นมีอยู่3พ่วงนะครับ มันมีอยู่3พ่วงเป็นนี่เป็นซีรีส์700ครับเป็นรถที่รถเพิ่นนำเข้าหลายที่นะครับ ของสระบุรีก็เห็นสุพรรณบุรีก็เห็นนะครับ เป็นซีรีส์700 410แรงมา ซีรีส์700เนี่ยนะครับที่นำเข้าโดยบริษัทฮีโน่เนี่ยมันจะเป็นสเปนเดอร์นะครับเป็นรถหัวลาก สีดำกับมีงาม นะครับมันมีน้ำมัน2ถังนะครับ จูได้ประมาณ800กว่าลิตร นะครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้เป็นรถ10ล้อครับเขาเอามาแต่เฉพาะหัวกับชาซี่ และเพื่อนมาขึ้นรูปตัวถังเอาไหมนะครับ แค่ซี่ทักกับกลุ่มว่าปีนั่นแหละนะครับ เบิ่งรถ10ล้อครับงามๆในไฮ เพิ่นมีจังสี่3พ่วงนะครับเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่น ก็อยากได้อยู่เด้อพี่น้อง อ๋อมันหน่อยๆ <laughs> ผมเลยเอิ้นมันไอ้กระป๋องไอ้กระป๋อง นะครับพนักงานเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิ ย่ำจังซี่แหละครับ เอิ้นย่ำอ้อยเอิ้นซักระบองแต่ว่าเพิ่นซักบ่สูงเด้อพี่น้อง กฎหมายมันสิมีอยู่ได้ขนาดความกว้างของรถเท่าใดมันสิได้บ่เกิน4 เมตรนะครับ แต่ว่าไอ้ของเฮามัน3 เมตร 80ผมต้องบ่แน่ใจเรื่องกฎหมายตัวนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันสิเบิ่งฐานของไอ้นี่ ฐานความกว้างของ นั่นนะครับ ของรถบรรทุก งามอยู่ครับรถคันนี้ เพิ่นสิเป็นดาราประจำเด้ เพิ่นสิเป็นดาราประจำ อยู่ เนี่ยนะครับรถเพิ่นกำลังคีบครับคีบคีบคีบแล้วก็ว่างสูตรเพิ่น นะครับอันนี้แห้งเลยนี่แห้งเลยนี่ฟอร์ดตัวนี้ น้องเคยคีบอยู่มั้งครับสมัยที่น้องยังนั่นนะครับน้องเคยมาช่วยงานอยู่ในไร่อยู่มั้ง กับลุงคุณ แต่ว่ามันก็ออกไปเฮ็ดของเจ้าของนะครับ รถเพิ่นหลาย เป็นรถของไร่สีประโคนะครับ ฮีโน่ซีรีส์700นะครับ ฮีโน่ซีรีส์700นะครับ410แรงม้านะครับ โอ้บรรทุกได้หลายอยู่ดอกผมว่า เพราะมันเป็นกระบะเมตรกว่านะกระบะความสูงของกระบะ จัดจ้านในย่านนี้ <laughs> ธรรมดาได้ครับ นะครับนี่แหละครับชีวิตของเฒ่าแก่ไร่อ้อยนะครับ เพิ่นผมอยู่ให้เพิ่นซื้อรถตัดอยู่เด้ เพราะว่าอ้อยเพิ่นหลาย เฒ่าแก่เฮาจังซี่ ระดับหมื่นตันเนี่ยต้องใส่รถตัดจึงบ่ได้ใส่รถคีบแต่ว่าแบบนี้ก็ประหยัดล่ะครับ แต่บ่ได้ปวดหัวเพราะรถตัดมันค่าใช้จ่ายค่า เขาอันนี้อย่างว่าค่าโซ่หุ้ยบ่ค่าอย่างมันสูงค่าบำรุงรักษามันสูงพี่น้อง นะครับ โอ้ยเสียงนุ่มขนาดพี่น้องไอ้ฟอร์ด เพิ่นมีรถคีบเป็นอยู่2 คันเนี่ยครับ มือคีบ ไปแล้วไปแล้ว ไม่ต้องมากันเลย คีบแล้วก็วางคีบแล้วก็วางอย่างนี้แหละครับ ควันดำเลยพี่น้องเฮ้ยเว้ย ควันดำ ฝีมือระดับประกาศนะครับหาบ่ได้เลยนะ เอามากันได้ ไม่สิ รถสวยๆครับ เนี่ยครับความคงทนของแทรกเตอร์ฟอร์ดนะครับนี่มัน ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่นะ ผมชอบโฆษณาของเขาตัวหนึ่งนะครับ ตำนานแห่งความสำเร็จ มันจะมีรูปฝรั่งนะครับทำงานในไร่นะครับแล้วก็ถ่ายผมว่า มันเป็นโฆษณาที่ เป็นอมตะนะครับ ยืนถ่ายรูปกับรถแทรกเตอร์ฟอร์ดนะครับ ทุกวันนี้มันก็เป็นนิวฮอลแลนด์แหละครับนี่คือความคงทนของเขาที่มันทนจริงๆครับ ยืนหยัดจริงๆครับ โอ้ยเพิ่นขาบ มันขีบใหญ่ก็เฮานะวะ นะครับ ซีรีส์700นะครับ คิดว่าจะบ่ได้เจอมันแล้วนะคุณพ่อถ่ายไปให้แล้วครับคลิปนี้แต่ว่า วันนี้มาเจอเองนะครับ งามซีนี่ งามรถเขาแก้เพิ่นขับเองได้เพิ่นมวยคนอื่นขับได้เพิ่นมีซูโม่แล้วก็มีซิงไฮเทคนะครับ ไล่นี้ใช้แต่ฮีโน่นะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมเคยเกริ่นแล้วล่ะ มันลากออกจากไห้เลยพี่น้องไง เพราะมันแห้งครับ มันแห้งอยู่เลย มันแห้ง นะครับ ไร่สีประคูนะครับ คลิปนี้นะครับขออนุญาตตัดจบไปนี้ครับเดี๋ยวจะเล่าเป็นตัดเป็นตอนนะครับ